สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ และการร่วมไปถึงเกษตรกรที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบบ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งกบนะคะเป็นกบภาคกลางนะคะ เป็นกบเหลืองเฮานะคะ ที่ เฮาเอามารวมกันไว้นะคะ พี่น้องโดยที่เฮาบ่ได้ทันได้แยกตัวผู้ ตัวเมียนะคะ ก็คือมาสังเกตเบิ่งมื้อนี้นะคะ ก็คือว่ากบเหลืองนะคะของเฮานี่ มันไข่นะคะ พี่น้อง สิบอกว่ามันไข่นะคะแล้วก็ไข่หลายอยู่นะคะ เนื่องจากว่าบ่อมันเป็นแบบกระสังบกนะคะ พี่น้องอาจสิแนมบ่เห็นไข่มันปานใดนะคะ ลูกอาจสิอธิบายแบบนี้ค่ะ บางที่นะคะกบที่มันพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะคะ โดยเฉพาะกบแม่พันธุ์ที่ว่าไข่มันแก่จัดเนี่ยนะคะ พี่น้อง กบมันก็สิพร้อมนะคะ ที่จะผสมพันธุ์ เนื่องจากว่าบ่อนี่เฮาบ่ได้แยกตัวเถิกนะคะ ตัวผู้ตัวเมียออกนะคะ มันก็เลยทำการผสมพันธุ์กันนะคะ พี่น้องก็เลยได้ไข่ออกมานะคะ แต่ว่าเฮาก็ บ่ได้สร้างแรงกระตุ้นอิหยังนะคะหนึ่งก็คือการทำฝนเทียมเฮาก็บ่ได้เฮ็ดนะคะสองก็คือการเปิดเสียงฝนตกหรือว่า ฟ้าผ่าฟ้าร้องเฮาก็บ่ได้เฮ็ดนะคะ พี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันจะอยู่ห่างจากบ่อผสมพันธุ์ไกลเติบนะคะ พี่น้องแล้วก็มันเป็นแบบกระสังบกที่เฮาตั้งนะคะ ตั้งไว้เพื่อที่จะเลี้ยงกบเนี่ยนะคะ แต่ว่าเฮาเอามารวมกันไว้พี่น้อง มีทั้งหมดอยู่สองบ่อแต่ว่าก็ไข่ทั้งสองบ่อนะคะ ก็คือถ้ากบตัวเมียนะคะ มีความพร้อมนะคะ ไข่แก่จัดนะคะ พี่น้อง อันนี้กบมันก็สิผสมพันธุ์กันเองเลยนะคะแล้วก็บวกกับว่าอากาศในมื้อนั้นนะคะ เป็นใจนะคะ พี่น้องกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาก็สิผสมกันเองเลยนะคะ โดยที่บ่ได้มีแรงกระตุ้นบ่ได้มีสปริงเกอร์บ่ได้เปิดสปริงเกอร์บ่ได้เปิดเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าหรือว่าฝนตกนะคะ พี่น้องกบเฮาก็สิสามารถผสมพันธุ์กันเองได้นะคะ เนื่องจากว่ากบมันอยากผสมพันธุ์เต็มที่แล้วนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกอ๊อดนะคะ มาเว้านะคะ ให้พี่น้องเฮา ได้ฟังนะคะ เพื่อเป็นประสบการณ์นะคะ เพื่อเป็น สิ่งที่พี่น้องต้องวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะคะ ว่าบางทีนะคะเฮาบ่จำเป็นต้องใช้ฝนเทียมในการผสมพันธุ์ ตลอดนะคะ พี่น้องอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ลูกอ๊อดมาแนะนำมาอธิบายให้พี่น้องฟังนะคะ แล้วก็บ่จำเป็นต้องเปิดเทปอยู่ตลอดนะคะ ถ้าถึงเวลาที่เพิ่นสิไข่ บางทีเพิ่นกะไข่เองนะคะ ถ้าพี่น้องบ่อยากเสียโอกาสนะคะ ถ้าพี่น้องบ่อยากเสียไข่กบนะคะไป พี่น้องก็ต้องสังเกตเบิ่งนะคะ โดยที่ว่าจับตัวเมียนะคะ แล้วก็พลิกท้องเบิ่งนะคะ พี่น้องก็สิสามารถมองเห็นน่ะ ลูกอ๊อดคิดว่านะ สามารถที่จะมองเห็นว่า กบแม่พันธุ์เนี่ย คือไข่เนี่ยเพิ่นเริ่มที่จะแก่จัดแล้วนะ มันก็สิเป็นดำๆนั่นล่ะพี่น้องนะคะ เฮาพลิกเบิ่งเฮาก็สิฮู้ว่ามันกำลังสิไข่นะคะ ไข่กำลังสิเต็มท้อง บางทีเพิ่นอาจจะอยาก ไข่เพิ่นอาจจะแก่จัดแล้วเพิ่นก็อยากจะทำการผสมพันธุ์นะคะ เลยนะคะพี่น้อง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกอ๊อดก็สินำไข่เหล่านี้นะคะ ไปล้างทำความสะอาดเมือกออกนะคะ แล้วก็สิเอาไปไว้ในบ่อเพาะอนุบาลแยกต่างหากนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นกบเหลืองนะคะ เป็นกบภาคกลางเนาะนะคะ แล้วก็มาเบิ่งกันว่าไข่ที่ลูกอ๊อดนำไปวางในบ่ออนุบาลเนี่ยนะคะ สิแตกออกน้อยหลายเพียงปานใดนะคะ เพราะว่าด้วยการสังเกตด้วยระยะสายตานะคะ ที่ลูกอ๊อดได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่นะคะ กบตัวผู้นะคะ จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ สิบ่หลายท่อกบตัวเมียนะคะพี่น้อง อันนี้ลูกอ๊อดกะด้วยความที่ว่าลูกอ๊อดเสียดายไข่มันนะคะ ก็เลยสิเอาไข่นี่ไปล้างแล้วก็ไปไว้ในบ่อเพาะอนุบาลก่อนนะคะพี่น้อง ว่ามันสิแตกออกเป็นโตลูกอ๊อดน้อยๆนี่นะคะ หลายปานใดนะคะ หรือบางทีอาจจะบ่แตก ถ้าบ่แตกก็แสดงว่าไข่เนี่ยมันบ่สมบูรณ์นะคะ หนึ่งก็คือเกิดจากการผสมน้ำเชื้อนิดหน่อย แล้วก็บ่ผสมเลยก็มีนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกอ๊อดมาอธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะคะ ในมื้อนี้นะคะ รวมไปถึงเว้าสู่กันฟังเนาะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นำสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ